ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หลังจากเอกสารลับที่ถูกเปิดเผยจากหน่วยงานข่าวกรองรัฐบาล ก็ได้เปิดโปงความจริงที่ว่ายอดเขาเฮปรากฏอยู่ในโครงการลับระดับสูงของรัฐบาลที่มีชื่อว่า สตาร์เกต ทีมนักวิจัยได้ตรวจสอบเอกสารจาก ซี ไอ เอ พวกเขาพบว่าหลักฐานในเอกสารที่ตั้งอยู่ใต้ภูเขาเฮ ซึ่งข้อมูลในเอกสารก็ปรากฏอย่างชัดเจนว่ามีฐานทัพสิ่งมีชีวิตต่างดาวซ่อนอยู่ใต้บริเวณนั้นจริงๆ ซึ่งข้อมูลที่ได้มาได้มาจากการสืบสวนระดับสูง ซึ่งเป็นการมองระยะไกล ซึ่งเป็นเทคนิคที่ถูกใช้ในโครงการ สตาร์เกต ซึ่งนักมองระยะไกลที่มีชื่อเสียงที่สุดคือ แพทริก ไพรซ์ เขาคือผู้ที่รายงานครั้งแรกเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวใต้ภูเขาเฮ เขาจะนั่งลงและวาดภาพสิ่งมีชีวิตที่เขาเห็น ครั้งหนึ่ง แพทริก ไพรซ์ ได้ใช้เทคนิคมองระยะไกลใกล้ภูเขาเฮ และเห็นโครงสร้างต่างๆใต้ภูเขา ท่อและอุโมงค์ และเขา
รู้สึกสนใจอย่างยิ่ง จึงตัดสินใจมองลึก
ลงไปอีก แพทริก ไพรซ์ อธิบายว่า เขาได้เห็นสิ่งที่เป็นอุปกรณ์ทางภูมิศาสตร์ภายในภูเขาเฮ และยังบรรยาย พื้นแผ่นดินบริเวณ
ภูเขาเดนาลี
เดนาลี่ เครื่องมือตรวจพบว่าวัตถุ
พีระมิด ซึ่งมีความความสูงราว ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร เอ้ย ร้อยเจ็ดสิบ เมตร ฝังลึกลงใต้ดินประมาณ และห่างจากเขาเฮไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของภูเขาเฮประมาณ สองร้อย กิโลเมตร นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากเชื่อว่านั่นนี่คือสิ่งปลูกสร้างที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้น และมันได้เป็นที่รู้จักในชื่อของพีระมิดดำ โครงสร้างขนาดใหญ่ใต้ภูเขาเดนาลี เชื่อกันว่ามีขนาดใหญ่เป็นสองเท่าของมหาพีระมิดแห่งกีซ่า และสร้างขึ้นจากหินสีดำสนิท ลินดา มอ ลินดา มอร์ตัน โฮ นักข่าว สายสืบสวน ผู้คร่ำหวอด ในวงการ ได้อุทิศเวลาหลายปีเพื่อศึกษาเกี่ยวกับพีระมิด เธอได้ศึกษาเกี่ยวกับพีระมิดดำ เธอ เธอสัมภาษณ์บุคคลจำนวนมากที่อ้างว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับ พีระมิดดำ หนึ่งในนั้นคือบุคคล หนึ่งที่อ้างว่าพ่อของเขาเคย เข้าไปในพีระมิด ชายคนนั้นเล่าว่าพ่อของเขาทำงานให้กับ บริษัทเวสเวสเทิร์นอิเล็กทริก และมีความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ เป็นอย่างมาก วันหนึ่งเขาถูกเรียกตัว ให้ไปในจุดหนึ่งทางทิศตะวันตกของภูเขาเดนาลี พ่อของเขา เล่าว่า มีลิฟต์ขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมา จากพื้นดิน และ เมื่อลงไปถึงด้านล่าง สุด กลับพบ กับห้องขนาดใหญ่ ในขณะที่ลงไปชั้นล่างสุด กลับพบห้องทำงานพื้นที่ทำการและ พร้อมใจใช้การ และเขาถูกแจ้งว่า ตอนนี้กำลังอยู่ชั้นล่างสุดของพีระมิด โดยแต่ละมุมของพีระมิด ถูกจัดสรรให้เป็นพลังงานลึกลับที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ ซึ่งมากพอที่จะจ่ายไฟ ให้ประเทศแคนาดาทั้งประเทศ ภายใต้ผืนโลก ยังมีอะไร อีกมากมายที่น่าทึ่ง และน่าค้นหาอย่างมาก ซึ่งเราต้องตั้งใจ ซึ่งเราต้องตั้งคำถามว่าสิ่งนั้นๆใต้ผืนโลกนั้นเป็นของจริงหรือ เป็นของที่เขาแต่งขึ้น มาสำหรับวันนี้ผมแอดมินเพจ เอี้ยงแดง sms ขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมกดติดตามให้ช่องนี้ด้วยเพื่อคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้จะได้มีต่อไปครับ สวัสดีครับ สวัสดี